ไฟ ให้ช่างเขามาเดินไฟตั้งแต่วันเสาร์ไม่เสร็จแล้วก็เราต้อง ทำให้เสร็จวันอาทิตย์เพราะว่ามันนอนยาวอยู่กลัววัยรุ่นเอาไปขายก่อน และขอบคุณพระเจ้าค่ะสารพระพร ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องที่เราจะเข้ามาแล้วก็ ให้เรามีท่าทีที่ความถ่อมใจ แล้วก็เข้าใกล้พระเจ้าในเช้านี้ที่เราจะ มีเรื่องใดที่เราจะร้องทูลต่อพระเจ้า และให้เราทั้งหลายที่จะอธิษฐานต่อพระองค์ที่เราจะไม่พึ่งคนรอบข้างหรือเราจะไม่พึ่ง ใครแต่เราจะพึ่งพระเจ้าแม้แต่ตัวเอง เราไม่ได้วางใจในตัวเองหรือว่าความสามารถและกำลังของเราแต่ให้เราวางใจในพระเจ้าและมาพึ่งพระเจ้าถ้ามีเรื่องใดเราก็อธิษฐานต่อพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องให้เราที่จะชำระท่าทีและการกระทำและภายในของเราให้ใจของเราที่จะ เป็นใจบริสุทธิ์และเป็นใจที่เราจะอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าให้เราทั้งหลายที่เข้ามาในเช้านี้ที่เราจะปรารถนาได้พบพระองค์และขอพระเจ้าที่จะโปรดเมตตาเราให้เราได้พบพระเจ้าในเช้านี้ด้วยฮาเลลูยาขอพระเจ้าโปรดเมตตาเราด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าโปรดเมตตานำพาในชีวิตนำพาย่างเท้าของเราพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพี่น้อง ที่เราจะอธิษฐานร่วมกันแล้วเรามีเรื่องใดก็ให้เราทูลต่อพระเจ้าไม่ว่าทุกๆเรื่องพระเจ้าทรงเป็นทางออกและพระเจ้าทรงเป็นทางเดียวเท่านั้นและพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราได้และเราจะเห็นการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่สรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ ข้าแต่พระเจ้าพระผู้ทรงพระชนม์อยู่สรรเสริญพระเจ้าเช้านี้พวกเราเข้ามาหาพระองค์แล้วเข้ามาด้วยความถ่อมใจขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานำพาพระบิดาเจ้าข้าเราเข้ามาในเช้านี้เราก็คาดหวังและเราก็มีใจที่ปรารถนาที่จะได้พบพระเจ้าขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนอยู่ในคริสตจักรแห่งนี้ขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนอยู่ในพระนิเวศแห่งนี้พระบิดาเจ้าข้าและขอขับเคลื่อนพระองค์เจ้าข้าวิญญาณใดก็ตามพระองค์เจ้าข้าที่จะเล็ดลอดเข้ามาพระองค์เจ้าข้าไม่มีสิทธิ์ส่วนพระองค์เจ้าข้าแต่มีพระเจ้าองค์เดียวที่เป็นเจ้านายเหนือหัวของเราผู้ทรงนำชีวิตของเราผู้ทรงขับเคลื่อนในชีวิตของเราพระบิดาเจ้าข้าขอให้เราทั้งหลายเข้ามาที่จะพบพระเจ้าเพราะเราทั้งหลายเข้ามาเพื่อแสวงหาหน้าพระองค์แสวงหาแผ่นดินของพระองค์และความชอบธรรมที่มาจากพระเจ้าและเช้านี้ขอการปลดปล่อยที่มาจากพระเจ้าขอการปลดปล่อยที่มาจากเบื้องบนพระองค์เจ้าข้าขอปลดปล่อยพัฒนาการพระองค์เจ้าข้า ไม่ว่าจะเป็นการสุขภาพร่างกายของเราพระองค์เจ้าข้าขอให้เป็นสุขภาพร่างกายที่จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราปลดปล่อยเราพระองค์เจ้าข้าในเช้านี้ขอพระองค์ทรงเจิมเราสัมผัสเราแตะต้องหัวใจเราพระองค์เจ้าข้าเข้ามานั่งอยู่ในบัลลังก์ใจเราขอให้เป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิตของเราในเช้านี้พระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์เป็นพระราชาเหนือพระราชาเป็นเทพเหนือศักดิเทพพระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทรงกอบกู้พระองค์เจ้าข้าได้ช่วยเหลือเราพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าโปรดเมตตาพระบิดาเจ้าช่วยเหลือเราในเช้านี้ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าเราจะอยู่ใน สถานการณ์ใดพระองค์เจ้าข้าก็จะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าพระองค์เจ้าข้าในการตรากตรำทำงานของเราแต่พระเจ้าทรงอยู่เบื้องหลังเราพระเจ้าทรงนำเราขอพระองค์ทรงประทานกำลังเรี่ยวแรงให้กับเราพระบิดาเจ้าข้าขอให้ชีวิตและจิตวิญญาณของเราจะสดใหม่อยู่กับพระองค์ตลอดเวลาทุกวันคืนที่เราติดตามพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนอธิษฐานต่อมาขอพระเจ้าทรง อยู่กับเราทุกคนให้เราทั้งหลายที่จะร้องทูลกับพระเจ้าให้เราทั้งหลายที่จะ ยกย่องพระนามของพระเจ้าให้เราทั้งหลายที่จะมีพระเจ้าเพียงองค์เดียวฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าให้เราทั้งหลายที่อธิษฐานร้องทูลกับพระองค์ทุกๆเรื่องฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่สรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ข้าแต่พระเจ้าพระผู้ทรงพระชนอยู่เช้าวันใหม่นี้ขอพระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรขอให้เป็นไปตามนั้นในแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าผู้ทั้งหลายในการวันนี้และขอทรงยกโทษบาปผิดให้แก่ข้าพระองค์เหมือนดังที่ข้าพระองค์ยกโทษให้ผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเทวราชอำนาจและฤทธิ์เดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องเราอธิษฐานกับพระเจ้าต่อมาอธิษฐานเผื่อคริสตจักรอธิษฐานเผื่อชีวิตของเราอธิษฐานเผื่อในการเตรียมในชีวิตของเราที่เดินกับพระเจ้าขอพระเจ้าทรงตีกรอบให้เราเดินที่เราจะไม่ตกกับดักของมารหรือเราจะไม่ตกขอบออกไปแต่ขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองเราฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าให้เราอธิษฐานเผื่อแผ่นดินของพระองค์อธิษฐานเผื่อ งานของพระองค์ราชกิจของพระองค์แล้วก็ข่าวประเสริฐของพระเยซูฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ข้าแต่พระเจ้าพระผู้ทรงพระชนอยู่สรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าเราเข้ามาในพระนิเวศของพระองค์แสวงหาพระองค์ด้วยความถ่อมใจพระบิดาเจ้าข้าขอการเตรียมที่มาจากพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าเตรียมเราทุกคนเถิดพระองค์เจ้าข้าแล้วก็ชำระเราพระองค์เจ้าข้าให้จิตใจของเราพระองค์เจ้าข้าและร่างกายของเราที่เป็นวิหารของพระองค์นี้เป็นที่ใช้การได้ในราชกิจของพระองค์ในงานของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงช่วยเรานำเราพระองค์เจ้าข้าให้ชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้ารับการปลดปล่อยที่มาจากพระเจ้าเผื่อชีวิตและเผื่อวิญญาณอีกหลายหลายดวงพระองค์เจ้าข้าที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าเขาจะรับการปลดปล่อยพระบิดาเจ้าขอข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์จะผ่านชีวิตและผ่านปากของเราผ่านการกระทำของเราพระบิดาเจ้าข้าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดพระองค์เจ้าข้าในชุมชนที่เราอยู่พระองค์เจ้าข้าแล้วก็ในที่ที่เราอยู่พระองค์เจ้าข้าหรือเราจะก้าวไปที่ใดพระองค์เจ้าข้าขอให้แผ่นดินของพระเจ้าเกิดที่นั่นขอให้อาณาเขตอาณาจักรของพระองค์จะขยายออกไปและขอการปลดปล่อยที่มาจากเบื้องบนพระบิดาเจ้าข้าปลดปล่อยประชากรของพระองค์ออกมาเถิดพระองค์เจ้าข้าให้เขาได้รู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าและเขารู้ว่าองค์พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมาเพื่อไถ่มนุษย์ทุกคนที่เป็นคนบาปพระบิดาเจ้าข้าเมื่อเขากลับใจพระบิดาเจ้าข้าและเขา ต้อนรับพระองค์เขาจะได้รับความรอดพระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทรงได้ตรัสไว้แล้วว่าไม่มีใครไปหาพระองค์ได้นอกจากมาทาง องค์พระเยซูพระบิดาเจ้าข้า และในองค์พระเยซูนั้นพระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงเสด็จมาในข่าวประเสริฐของพระองค์เพื่อไถ่เราพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงช่วยเราด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอให้แผนการของพระองค์นั้นอยู่ในชีวิตของเราให้เราที่จะเป็นอุปกรณ์ของพระองค์เป็นคนงานของพระองค์เป็นกระบอกเสียงของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าไม่ว่าจะก้าวไปที่ใดพระองค์เจ้าข้าเราจะเล่าเรื่องพระเจ้าเล่าเรื่องพระเยซูเพราะพระองค์ทรงขึ้นสู่กางเขนทุกสิ่งอย่างก็สำเร็จในชีวิตของเราพระบิดาเจ้าข้าเราได้รับชีวิตนิรันดร์ก็เพราะการไถ่ที่มาจากพระเจ้าแต่ยังมีอีกหลายคนพระองค์เจ้าข้าที่เขายังไม่รู้จักกับพระองค์ขอการปลดปล่อยที่มาจากเบื้องบนพระองค์เจ้าข้าปลดปล่อยเขาออกจากโซ่ตรวนพระองค์เจ้าข้าปลดปล่อยเขาออกมาเถิดพระองค์เจ้าข้าให้เขาได้รู้จักกับพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าที่มารมันดักเขาไว้ดักชีวิตเขาไว้ไม่ว่าจะเป็น ชีวิตเขาที่ได้รับการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าชีวิตของเขาที่ยังอยู่ในความมืดพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเปิดประตูพระองค์เจ้าข้าเปิดประตูของพระองค์ให้เขาได้เห็นทางนั้นเป็นทางที่ของพระเจ้าเป็นทางที่มาจากพระเยซูพระบิดาเจ้าข้าพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าทางของพระเจ้านั้นขอให้ทุกคนที่จะเดินไปเพราะทางกว้างนั้นมีคนเป็นอันมากที่เดินไปแต่ไปสู่ความพินาศแต่ทางแคบที่ของพระองค์ที่พระองค์ทรงให้เราเดินไปนั้นเป็นทางที่ สู่ชีวิตนิรันดร์พระบิดาเจ้าขอการปลดปล่อยคนของพระองค์ออกมาให้เขาได้รับความรอดหักโซ่ตรวนพระองค์เจ้าข้าเพื่อช่วยเหลือเขาพระองค์เจ้าข้าและขอปิดประตูแห่งความบาปพระองค์เจ้าข้าให้เขาได้เห็นกับพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าให้เขาได้เห็นพระเยซูพระบิดาเจ้าข้าเพื่อเขาจะได้เข้ามาเพื่อก้มกราบนมัสการพระเจ้าเพียงองค์เดียวฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ขอพระองค์ทรงประทาน กำลังให้กับเขาพระองค์เจ้าข้าประทานสติปัญญาให้กับเขาพระองค์เจ้าข้าประทานใจกล้าหาญและเข้มแข็งพระองค์เจ้าข้าให้เขามีความอดทนพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะเดินกับพระองค์และรับใช้พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าและขอให้งานของพระองค์ราชกิจของพระองค์นั้นผ่านชีวิตของเราให้เกิดผลอันดีพระบิดาเจ้าข้าเพื่อบำเหน็จพระองค์เจ้าข้าที่พระองค์ทรงมีไว้นั้นจะได้มีต่อเราทุกคนพระบิดาเจ้าข้าเมื่อถึงวันนั้นที่เราได้ไปถึงแผ่นดินของพระองค์นั้นที่เราจะไม่ก้มหน้าพระองค์เจ้าข้าแต่เราจะเชิดหน้าพระองค์เจ้าข้าเพื่อเข้าไปหาพระเจ้าพระองค์เจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและขอพระเจ้าทรงนำหัวใจของเราทุกๆดวงให้หัวใจของเราพระองค์เจ้าข้ามีความอดทนบากบั่นและมีความซื่อสัตย์พระองค์เจ้าข้าในทางของพระองค์พระบิดาเจ้าแม้เราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าที่ยังเป็นคนบาปอยู่แต่พระองค์ทรงรักเราพระองค์ทรงมาเพื่อไถ่ชีวิตของเราและเราก็ยอมจำนนต่อพระองค์ให้พระองค์ทรงเป็นนายเหนือชีวิตเราและนำพาเรานั้นขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองเราตลอดวันคืนที่เราเดินเพื่อเราจะไม่หลง ออกจากทางของพระองค์หรือตกขอบออกไปหรือให้มารมาหลอกลวงเราได้พระบิดาเจ้าข้าและแม้ว่าจะมีพี่น้องคนของเราที่ยังทำผิดบาปอยู่พระองค์เจ้าข้าแม้ว่าจะเป็นในครอบครัวในครัวเรือนหรือว่าในคริสตจักรพระบิดาเจ้าข้าและข้าพเจ้าก็มีส่วนหนึ่งพระองค์เจ้าข้าที่อยู่ในร่วมอยู่ในคริสตจักรอยู่ในครัวเรือนแต่ข้าพเจ้าขออธิษฐานเผื่อเขาพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเขาปลดปล่อยเขาพระองค์เจ้าข้าให้เขาได้รับความ อภัยบาปที่มาจากพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าแม้สิ่งที่เขาทำผิดไปแต่ขอพระเจ้าทรงช่วยเขาพระองค์เจ้าข้าเปิดหูตาใจเขาพระองค์เจ้าข้าประทานสติปัญญาให้กับเขาพระองค์เจ้าข้าให้เขาได้แยกแยะพระองค์เจ้าข้าสิ่งไหนที่มาจากพระเจ้าสิ่งไหนที่มาจากมารพระองค์เจ้าข้าเพื่อเขาจะไม่ไปรับใช้มารแต่เขาจะรับใช้พระเจ้าเพียงองค์เดียวให้เขาอยู่กับพระเจ้าเพื่อเขาจะรับความรอดและให้ชีวิตของเขานั้นไปถึงประตูนิรันดร์พระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอธิษฐานเผื่อคริสตจักรแห่งนี้ด้วยพระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรแห่งนี้พระเจ้าทรงอวยพรเป็นคริสตจักรที่พระเจ้าทรงเจิมไว้และตั้งไว้พระบิดาเจ้าข้าและวันนี้พระองค์เจ้าข้าคริสตจักรก็ได้สวยขึ้นมาอีกพระบิดาเจ้าข้าให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและขอพระเจ้าทรงพอพระทัยในคริสตจักรแห่งนี้ด้วยและขอพระเจ้าทรงอวยพร ผู้ที่มีส่วนร่วมพระองค์เจ้าข้าในการสร้างพระนิเวศของพระองค์ขอพระเจ้าทรงอวยพรชีวิตเขาอวยพรมือเขาอวยพรหน้าที่การงานของเขาพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดแต่ขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองและอวยพรและให้ชีวิตของเขาที่จะจำเริญขึ้นจำเริญขึ้นพระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่เข้ามาหาพระองค์ที่เขาแสวงหาพระองค์ที่เขากระหายหาพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและความชอบธรรมของพระองค์ขอพระเจ้าทรงอวยพรขอพระเจ้าทรงเติมเต็มในชีวิตของเขาพระองค์เจ้าข้าที่เขาไม่ได้พึ่งกำลังหรือความสามารถของเขาแต่เขาพึ่งพระเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรและสถิตอยู่กับเขาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงรักษาเยียวยาสุขภาพร่างกายรักษาจิตวิญญาณของเขาและอวยพรหน้าที่การงานของเขาไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ที่แตกต่างกันไปแต่เนื่องจากว่าทุกคนมีส่วนร่วมในคริสตจักรที่นี่ที่เรามาหาพระเจ้าเรามาด้วยความรักพระบิดาเจ้าข้าและมาด้วยความถ่อมใจแต่ขอพระเจ้าที่จะไม่ทอดทิ้งเราแต่ขอพระเจ้าทรงขับเคลื่อนพระองค์เจ้าข้า ปกป้องเราพระองค์เจ้าข้าทั้งข้างหน้าและข้างหลังและอวยพรหน้าที่การงานของเรานั้นพระบิดาเจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงสำรวจดูครอบครัวของเราถ้ายังขาดสนสิ่งใดอยู่ขอพระองค์ทรงเพิ่มเติมและสิ่งที่จำเป็นและขาดอยู่นั้นขอพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเราพระบิดาเจ้าและเราวางใจในพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าในแต่ละวันที่ตื่นขึ้นมาเราไม่เคยกระวนกระวายว่าจะเอาอะไรกินจะเอาอะไรดื่มหรือจะเอาอะไรนุ่งห่มแต่เราเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเลี้ยงดูเราทุกๆวันพระองค์ทรงเติมเต็มในสิ่งที่จำเป็นอยู่พระบิดาเจ้าข้าสิ่งไหนไม่มีพระเจ้าหาให้สิ่งไหนขาดเขินพระเจ้าเติมเต็มลูกเชื่อและวางใจในพระองค์เช่นนั้นและขอพระเจ้าทรง ทานกำลังใจพระองค์เจ้าข้าและหนุนใจพี่น้องที่อยู่ที่นี่ให้เขามีความเชื่อและเติบโตขึ้นพระบิดาเจ้าข้าเพื่อเขาจะไม่ขาดพระพรอันใดที่มาจากพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและให้เขาที่จะมีหัวใจที่จะแบ่งปันต่อเพื่อนบ้านหรือคนรอบข้างพระบิดาเจ้าข้าเพื่อพระพรของเขาจะไม่อุดตันแต่พระพรของเขาจะหลั่งไหลออกไปพระบิดาเจ้าข้าในชีวิตของเขาเป็นชีวิตที่ได้รับความเติมเต็มที่มาจากพระเจ้าและเป็นชีวิตที่จะไม่ห่อเหี่ยวพระองค์เจ้าข้าแต่เป็นชีวิตที่มีแต่ความชื่นชมยินดีเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ในริมธารน้ำพระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบคริสตจักรและพี่น้องและทุกคนที่อยู่ที่นี่เขาได้รับการอวยพรเติมเต็มที่มาจากพระเจ้าตลอดเวลาพระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนอธิษฐานต่อมาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักความเมตตาที่มาจากพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้าที่เราก็มีกันและกันอยู่ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเช้านี้ที่เราเข้ามาในคริสตจักรของพระองค์เข้ามาด้วยความรักพระบิดาเจ้าข้าและขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักเราที่พระองค์ทรงเลือกเราและที่พระองค์ทรงเรียกเราและที่พระองค์ทรงไถ่เราออกมาพระองค์เจ้าข้าเราเป็นคนพิเศษพระองค์เจ้าข้าในสายพระเนตรของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าในความรักความเมตตาความดูแลและความเอาใจใส่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับรายละเอียดทุกสิ่งในชีวิตพระบิดาเจ้าข้าและพระองค์ทรงประทานพระองค์เจ้าข้า สติปัญญาให้กับเราทุกๆคนที่เราได้จัดการบริหารในชีวิตในครอบครัวและในทุกเรื่องและเราได้เดินกับพระองค์ในวันต่อวันนั้นเราไม่ขาดพระคุณหรือพระพรที่มาจากพระเจ้าเพราะเราเดินกับพระเราเดินอยู่ในใต้ร่มพระคุณของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเราได้รับความปลอดภัยที่มาจากพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอธิษฐานเผื่อพี่น้องพระองค์เจ้าข้าที่ไม่ได้มาในคริสตจักรแต่ขอพระเจ้าที่จะไม่ทอดทิ้งเขาพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำพาเขาช่วยเหลือเขาพระองค์เจ้าข้าและอวยพรเขาพระองค์เจ้าข้าและขอพระองค์ทรงเป็นนายพระองค์เจ้าข้าที่จะเอาชัยชนะเหนือใจของเขาพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะไม่ได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้านั้นจนล้นเหลือพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะแบกพระพรของพระองค์จนหนักและเขาวางพระพรของพระองค์นั้นไม่ได้ขอพระเจ้าทรงไปบอกเขาพระองค์เจ้าข้านำใจเขาพระองค์เจ้าข้าประทานสติปัญญาให้กับเขาพระองค์เจ้าข้าให้เขาได้รู้ว่าในชีวิตของเขานั้นขาดพระเจ้าไม่ได้และทุกสิ่งที่เขามีอยู่ก็มีเพราะพระเจ้าทรงช่วยเขาพระองค์เจ้าข้าและทุกสิ่งที่เขามีเขาก็จะทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเขาจะมาแสวงหาพระเจ้าขอพระเจ้าเล้าใจเขาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าปลุกใจเขาพระองค์เจ้าข้าและปลดปล่อยเขาออกมาพระองค์เจ้าข้าและทุกคนที่อยู่ที่นี่ขอให้รับการเติมเต็มที่มาจากพระเจ้าและให้เราที่จะอยู่ในไม่ว่าจะอยู่ในวิกฤตใดอยู่ในสถานการณ์ใดหรือว่าถูกอาการกดขี่ข่มเหงต่อคนรอบข้างแต่เราจะอยู่ได้เพราะพระเจ้าเราจะเอาพระคำของพระองค์เป็นอุปกรณ์พระองค์เจ้าข้าเป็น ดาบพระองค์เจ้าข้าเพื่อจะต่อสู้พระองค์เจ้าข้าแต่ขอให้สติปัญญานั้นที่จะมาจากพระเจ้าด้วยความล้ำเลิศพระองค์เจ้าข้าที่เราจะใช้ชีวิตพระองค์เจ้าข้าอยู่กับคนรอบข้างของเราได้ดีพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าในเช้านี้พระบิดาเจ้าและในเวลาต่อมาพระองค์เจ้าข้าที่เราจะนมัสการพระเจ้าขอพระเจ้าทรง ช่วยเราพระองค์เจ้าข้าประทานกำลังให้กับเราพระองค์เจ้าข้าชูใจเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะร้องเพลงพระองค์เจ้าข้านมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงของเราเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้นพระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและในโปรแกรมที่เราจะฟังพระคำที่เราจะรับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณขอพระเจ้าทรงประทานสติกำลังสติปัญญาให้กับพี่น้องและเปิดหัวใจเขาพระองค์เจ้าข้าเปิดประตูใจเขาพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะได้ยินเสียงพระเจ้าที่เขาจะกลั่นกรองพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะกลืนพระคำของพระเจ้าเข้าไปพระองค์เจ้าข้าเพื่อจิตวิญญาณเขาจะเติบโตในทางของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและขอพระเจ้าทรงเจิมผู้นำเราอวยพรผู้นำเราพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะนำเราไปในทิศทางที่ดีไปในเป้าหมายพระองค์เจ้าข้าไปในพระราชกิจของพระองค์งานของพระองค์ที่เราทั้งหลายจะเดินไปด้วยกันพระองค์เจ้าข้าและเราทั้งหลายจะเป็นอวัยวะต่อกันและกันพระองค์เจ้าข้าขอการช่วยเหลือช่วยกู้พระองค์เจ้าข้าดูแลคนของพระเจ้าปกป้องคนของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าผู้นำในคริสตจักรพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพระองค์เจ้าข้ามีหัวใจมั่นคงหนักแน่นและรักทุกคนพระบิดาเจ้าข้าอย่าให้มีวิญญาณใดพระองค์เจ้าข้าที่จะแอบแฝงเข้ามาพระองค์เจ้าข้าเพื่อจะทำลายเราให้แตกแยกแต่ขอให้เราพระองค์เจ้าข้าที่จะเดินกับพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าฟังเสียงพระเจ้าและเราจะไปด้วยกันพระองค์เจ้าข้าเมื่อถึงวันนั้นพระองค์เจ้าข้าวันที่พระองค์ทรงมานั้นเพื่อมารับเรานั้นพระบิดาเจ้าข้าและเราจะได้ไปอยู่ที่นั่นพระองค์เจ้าข้าในแผ่นดินที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้นั้นจะมีเราทุกคนพระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอฝากคำอธิษฐานและ มอบทุกสิ่งอย่างไว้กับพระองค์ในวันและเวลานี้พระบิดาเจ้าขอพระเกียรติพระสิริจงมีแด่พระองค์เพียงผู้เดียวอาเมน